จะดีแค่ไหนหากคุณได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่สบายต่อการใช้ชีวิต พร้อมกับสัมผัสบรรยากาศวิวเขาด้วยทำเลใกล้หาดบางแสน วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมกันค่ะ กับโครงการ Golden Prive บางแสนหนองมน โดยบริษัททองแท้แอสเซทจำกัด บ้านที่ทำให้คุณได้เหมือนพักผ่อนในรีสอร์ทได้ในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปอนอยู่ที่โครงการ Golden Prive บางแสนหนองมน โครงการตั้งอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองหนองมน ใกล้ชายหาดบางแสน ใกล้มหาวิทยาลัยบูรพา ใกล้โรงพยาบาลม.บูรพา อีกทั้งยังมีเส้นทางการเข้าออกที่เชื่อมต่อกันกว่า 4 เส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะไปพัทยา หรือว่ากรุงเทพก็ใช้เวลาออกมอเตอร์เวย์เพียงแค่ประมาณ 10 นาทีเท่านั้น โครงการพัฒนาอยู่บนที่ดินกว่า 81 ไร่ มีจำนวน 390 ยูนิต ถนนเลนหลักของโครงการที่กว้างถึง 16 เมตร ถนนในซอยที่กว้างถึง 9 เมตร ทำให้ดูโล่งโปร่งสบาย ไม่อึดอัดอีกด้วยค่ะ และยังมีแบบบ้านให้เลือกด้วยกันถึง 3 รูปแบบ บ้านแฝด บ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวแบบพูลวิลล่า ที่มีกิมมิคการออกแบบสไตล์นอร์ดิก ที่ดูน่ารัก อบอุ่น และยังมาพร้อมกับวิวเขาธรรมชาติ ทำให้โครงการดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากแบบบ้านที่เป็นไฮไลท์ของโครงการแล้วนะคะ ก็จะมีคลับเฮาส์ที่มีสระว่ายน้ำยาวถึง 26 เมตรเลยค่ะ แบ่งเป็นสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ และยังมีจุดล้างตัวพร้อมกับห้องน้ำไว้ใกล้ๆกับบริเวณของสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ทางด้านบนของคลับเฮาส์ค่ะ ก็จะเป็นห้องฟิตเนสที่มีอุปกรณ์การออกกำลังกายแบบครบครัน เวลาลูกบ้านมาออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถชมวิวเขาธรรมชาติไปได้แบบฟินๆเลยค่ะ เพราะว่าตกแต่งด้วยบานกระจกที่กว้างมากๆเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับโถงส่วนกลางภายในตัวตึกค่ะ ก็ตกแต่งด้วยทั้งโต๊ะแล้วก็โซฟาทำให้คุณสามารถมาใช้งานเป็นจุดพักคอยหรือว่า co-working space ก็ได้เช่นกันค่ะ พื้นที่ส่วนกลางก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ ตกแต่งด้วยพื้นที่ส่วนกลางสีเขียวกว่า 3,000 ตารางเมตรเลยทีเดียว คุณสามารถมาใช้งานเป็นพื้นที่พักผ่อนได้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยต้นไม้เล็กแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ที่เขียวชอุ่มมากๆ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ว่าทางโครงการใส่ใจรายละเอียดมากๆ จะมีการหย่อนสวนหย่อมเล็กๆ ไว้ตามจุดต่างๆของโครงการทำให้โครงการดูสดชื่นน่าอยู่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ บ้านหลังแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเป็นบ้านแฝดไทซีค่ะ ก่อสร้างด้วยระบบอลูฟอร์ม พื้นที่ดินเริ่มต้น 40 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 175 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ที่จอดรถ ด้วยโครงการทำหลังคาโรงจอดรถ และปูพื้นกระเบื้องให้ทุกหลัง จึงทำให้ภาพลักษณ์ของโครงการดูสวยงาม อีกทั้งตัวหน้าบ้านยังมีลายร่องไม้ที่ดูอบอุ่น และกิมมิคของบ้านสไตล์นอร์ดิกที่จะเป็นทรงหลังคาสูงทำให้บ้านดูสูงโปร่งไม่อึดอัด ส่วนที่ติดกันของบ้านจะมีเพียงห้องน้ำเท่านั้นที่ติดกับบ้านอื่นๆค่ะทำให้เราใช้พื้นที่ด้านข้างได้มากขึ้นด้วยค่ะ ด้านในจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ เข้ามาอยู่ภายในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ สิ่งแรกที่เราเจอหันซ้ายมือทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ ที่ทางโครงการนะคะทำไว้เป็นสำหรับห้องนอน ห้องรับแขกก็ได้ ห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ หรือเราจะทำเป็นห้องไลฟ์สด ห้อง stream เกมได้หมดเลยค่ะ และสำหรับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นโถงส่วนกลางของบ้านหรือว่าห้องรับแขกนั่นเองค่ะ ถึงแม้จะเป็นบ้านแฝดแต่ว่าพื้นที่ไม่ได้แคบเลย สังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าทางโครงการได้วางฟังก์ชันไว้แบบลงตัวมากๆ ความสูงจากพื้นถึงเพดานอยู่ที่ 2.7 เมตรค่ะ ทางโครงการได้ตกแต่งด้วยโซฟา 2 ตัวตรงนี้และตรงกลางตรงนี้พร้อมกับโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ก็ไม่ได้ทำให้บ้านดูแคบลงเลยค่ะ ถัดมาทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านล่างเอาไว้รับรองแขกที่มาบ้านได้ค่ะ และติดๆกันทางด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่ทำครัวนั่นเอง ก่อนที่จะขึ้นไปชั้น 2 นะคะ ต้องขอพูดถึงเรื่องบันไดนิดนึงค่ะ บ้านทุก type เลยของโครงการนะคะ สร้างบันไดด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ นอกจากจะในเรื่องของความแข็งแรงแล้วนะ เวลาเดินขึ้นเดินลงก็จะไม่เสียงดังอีกด้วยค่ะ และนี่คือห้อง Master Bedroom ของบ้านแฝด Type C ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าบนชั้น 2 ตรงนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำ ที่ปอนยืนอยู่ตรงนี้คือห้อง Master Bedroom นั่นเอง ซึ่งจะถูกจัดวางไว้ตรงด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งเป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่เขาบอกว่าเปรียบเสมือนท้องมังกรนั่นเอง ทำให้ห้องดูกว้างมากแบบนี้เลยค่ะ เราจะวางเป็นเตียง King Size แบบนี้ก็ได้ ปลายเตียงยังสามารถวางทีวีได้อีกนะคะ และที่สำคัญสาวๆต้องชอบแน่นอน ด้านหลังจะทำเป็น walk-in closet ก็ได้ วางโต๊ะเครื่องแป้งไว้ตรงนี้ก็ได้ และสำหรับห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวอีกด้วย แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ ที่เอาไว้ใช้สำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้าน แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนเหมาะมากๆสำหรับใครที่มีลูกๆ สามารถเอาไว้ใช้เป็นห้องนอนสำหรับน้องๆได้เลยค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่ 2 ค่ะ ความพิเศษสำหรับห้องนี้เลยก็คือ จะมีระเบียงแบบนี้ไว้อยู่ด้านหน้าตัวบ้านค่ะ เวลาเราอยากจะออกไปรับลมธรรมชาติด้านนอก ก็จะเปิดหน้าต่างแบบนี้ออกไปทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีมากๆเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่บ้านเดี่ยว Type B ค่ะ พื้นที่บ้านเริ่มต้น 52 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 196 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ทางโครงการทำหลังคาโรงจอดรถ และปูกระเบื้องโรงจอดให้เช่นกันค่ะ แต่บ้านเดี่ยว Type B นี้จะมีในส่วนของประตูทางเข้าโรงจอดรถที่แตกต่างกับตัวบ้านแฝดเพื่อปรับฟังก์ชันการใช้งานให้เหมาะสมกับผู้อยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนด้านข้างของตัวบ้านจะไม่ติดกับใคร มีพื้นที่ใช้สอยให้ปลูกต้นไม้ ทำสวนสวยๆได้เต็มพื้นที่บ้านเลยค่ะ บริเวณที่ปอนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงจอดรถค่ะ ซึ่งจะมีประตูอยู่ตรงนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะจอดรถปุ๊บเข้าบ้านเลย หรือว่าใครที่อยากจะเดินออกมาจากชั้นบน แล้วก็เดินขึ้นรถตรงนี้เลย ก็สามารถใช้ประตูนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ พอเข้ามาในบริเวณด้านในตัวบ้านนะคะ โซนนี้ค่ะ ก็จะเป็นบริเวณห้องรับแขกหรือว่าโถงกลางบ้านแบบนี้ โอ้โห พื้นที่กว้างมากๆ สังเกตได้จากอะไรรู้ไหมคะ ระยะระหว่างโซฟากับทีวีที่เราจะวางตรงนี้ มีระยะที่กว้างมากๆ ที่สำคัญค่ะ ทางโครงการได้ตกแต่งโต๊ะรับประทานอาหารไว้ตรงนี้อีกด้วยนี่จริงๆเราสามารถทำเป็นหลายที่นั่งมากกว่านี้ก็ได้นะคะ และยังเหลือพื้นที่ครัวฝรั่งทางด้านหลังหรือว่าใครจะทำเป็นแพนที่ก็ได้เช่นกัน ไม่ได้ทำให้บ้านดูแคบลงเลยค่ะ และทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำเอาไว้รับรองแขกนั่นเอง แบ่งเป็นทั้งโซนแห้งและโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะเข้าสู่ห้องที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้าน type นี้เลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือห้องนอนด้านล่างตรงนี้นะคะ ทางโครงการได้ตกแต่งเอาไว้เป็นห้องนอน จะใช้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุสำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ หรือเราจะปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ได้เลยนะ เป็นห้อง stream เกม ห้องไลฟ์สดได้หมดเลยค่ะ ไฮไลท์ก็คือ หน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งลองคิดภาพตามว่าถ้าเป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ เปิดหน้าต่างออกไป จิบกาแฟ จิบชายามเช้า ฟินมากๆเลยค่ะ เช่นเดียวกันค่ะบันไดนะคะก็ยังคงสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ และกระเบื้องชั้น 2 ปูด้วยกระเบื้องพื้นยางคลิปล็อก ที่ทำให้คุณหมดกังวลในเรื่องพื้นปูดพื้นบวมอีกด้วยค่ะ และที่ปอนอยู่ตอนนี้คือห้อง Master Bedroom ต้องบอกก่อนนะคะว่าบ้าน Type นี้จะแตกต่างกับบ้านแฝดตรงที่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ จะมีห้องนอนอยู่ 2 ห้องนอน แต่ไม่ได้ทำให้ห้องแคบลงเลยค่ะ อย่างที่ปอนนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นห้อง Master Bedroom ที่ทางโครงการได้ตกแต่งแบ่งออกเป็นตู้เสื้อผ้าคุณผู้หญิง ตู้เสื้อผ้าคุณผู้ชาย แบ่งออกเป็น 2 ฝั่งแบบนี้เลย และก็ยังคงสามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ได้ และเผื่อใครอยากจะเพิ่มฟังก์ชันนะคะ สามารถตกแต่งเป็นตู้วางกระเป๋าแบบนี้ก็ได้อีกเช่นกันค่ะสำหรับห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อย ยังมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่ๆ เอาใจคุณผู้หญิงต้องชอบแน่ๆค่ะ และเช่นกันค่ะ เราจะมีห้องน้ำสำหรับสมาชิกในบ้านได้ใช้ร่วมกันเพิ่มให้อีก1ห้อง อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าจะมีห้องอยู่ทางด้านหลังของตัวบ้านอีกหนึ่งห้องนั่นก็คือห้องนี้นั่นเองค่ะสำหรับใครที่ชอบบ้านที่มีพื้นที่กว้างๆแต่มีสมาชิกในครอบครัวไม่เยอะ ก็สามารถใช้ห้องนี้นะคะ เป็นห้องพักก็ได้ หรือจะทำเป็นห้องแต่งตัวสำหรับคุณผู้หญิงเพิ่มอีกหนึ่งห้องก็ได้ค่ะ ถัดมาที่ห้องสุดท้ายค่ะ จะถูกจัดวางเอาไว้ตรงด้านหน้าของตัวบ้านแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับกระจกหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้ และระเบียงทำให้เราสามารถเปิดออกไปรับลมธรรมชาติทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีมากๆเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าบ้านหลังนี้ค่ะ ทางโครงการได้วางฟังก์ชันเอาไว้ให้เหมาะกับผู้อยู่อาศัยทุกรูปแบบจริงๆค่ะ และตอนนี้ปอนอยู่ที่บ้าน Type A ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของโครงการเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านเดี่ยวแบบพูลวิลล่าที่ในโซนบางแสนนี้ หาบ้านสไตล์นี้ฟังก์ชันครบแบบนี้ พร้อมกับวิวเขาธรรมชาติแบบนี้ แทบไม่มีแล้วค่ะ บ้านเดี่ยว Type A พื้นที่เริ่มต้น 68 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 227 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ เป็นบ้านเดี่ยวที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่บริเวณด้านข้างของบ้าน ด้วยสไตล์นอร์ดิกที่ทำให้บ้านดูโอโถง มาพร้อมกับกิมมิคบ้านตัว L ที่เพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน ทำให้ใช้งานได้แบบเต็มพื้นที่ การจัดวางองค์ประกอบที่ลงตัว ด้วยกระจกบานใหญ่ด้านข้างบ้าน ทำให้บ้านได้รับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งยังเปิดรับลมเย็นๆ ได้ทุกส่วนของบ้าน และด้วยทำเลที่ตั้งของโครงการที่ใกล้กับเขา ทำให้มีลมพัดเย็นตลอดทั้งปี พอเข้ามาในโซนด้านในตัวบ้านนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกค่ะ ด้วยแบบบ้านค่ะที่เป็นตัว L นะคะทำให้พื้นที่บริเวณตรงนี้ค่ะ จะเป็นแนวยาว และใครที่มีครอบครัวใหญ่หรือว่ามีลูกๆหลานๆค่ะ สามารถใช้พื้นที่บริเวณนี้ทำกิจกรรมกับครอบครัวได้เยอะมากๆเลยค่ะ เดินตรงมาอีกนิดค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ๆ ที่เราสามารถเปิดออกไปก็เจอกับสระว่ายน้ำหรือว่าจะเปิดรับลมเย็นๆแสงธรรมชาติก็ได้ค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องเก็บของที่อยู่ด้านข้างของบันไดค่ะ ซึ่งเราก็สามารถใช้เก็บของต่างๆได้เลยนะคะ และทางโครงการค่ะยังซ่อนตู้ระบบไฟไว้ในห้องนี้ หรือว่าเราสามารถซ่อนตู้ service ต่างๆ ไว้ในห้องนี้ได้อีกด้วยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าแบบบ้าน Type A นี้นะคะ มีจำนวน 4 ห้องนอนด้วยกันค่ะ ซึ่งห้องทางด้านล่าง ทางโครงการได้ตกแต่งเอาไว้เป็นห้องรับประทานอาหารแบบนี้ หรือว่าใครที่มีครอบครัวใหญ่ เป็นสายปาร์ตี้ก็สามารถตกแต่งทำเป็นห้องปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดินออกมาจากห้องด้านล่างนะคะ ก็จะเจอกับห้องน้ำซึ่งเราสามารถใช้เป็นห้องน้ำที่ไว้รับแขกที่มาที่บ้านก็ได้ค่ะ ทางโครงการได้แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่เป็นห้องสุดท้ายของโซนชั้นล่างตรงนี้นะคะ ซึ่งทางโครงการค่ะได้ตกแต่งเอาไว้เป็นห้องครัวฝรั่งแบบนี้ ถือว่าพื้นที่กว้างขวางมากๆ หรือใครอยากจะเพิ่มความหรูหราค่ะ ก็สามารถวางไอซ์แลนด์ตรงนี้ไว้เพิ่มความหรูหราก็ได้เช่นกันค่ะ โถงบันไดของบ้าน type นี้ทำให้สูงโปร่งเวลาเดินขึ้นลงไม่อึดอัดพร้อมกับใส่กระจกบานยาวทำให้แสงเข้ามาในตัวบ้านได้แบบเต็มที่ พร้อมกับทางโครงการค่ะได้สร้างบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กทำให้โครงสร้างมั่นคงไม่ทรุดตัวอีกด้วยค่ะ และตอนนี้ค่ะปอนอยู่ที่หน้าห้อง Master Bedroom ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าบ้านทุก type เลยนะคะ ห้อง Master Bedroom เนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังของตัวบ้าน เป็นฮวงจุ้ยที่ดีค่ะ เปรียบเสมือนท้องมังกรนั่นเอง แต่ความพิเศษของ Master Bedroom ของบ้าน type นี้นะคะ คือเรามีระเบียงให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลย โอ้โห เข้ามาแล้วกว้างขวางมากๆค่ะ อย่างที่บอกว่าเรามีระเบียงอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคิดภาพนะ เวลาเรานอนตื่นขึ้นมาแล้ว อยากจะออกไปรับลม ชมวิว ดูสระว่ายน้ำด้านล่าง ระเบียงกว้างมากๆ แถมจริงๆ ยังมีโซนด้านข้างตรงนี้อีกด้วยนะคะ และตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องที่ทางโครงการได้ทำไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือกั้นเป็นห้อง walk-in closet นั่นเอง ถึงแม้จะกั้นห้องแบบนี้แล้วเนี่ย ห้องก็ยังดูกว้างขวางอยู่เลยนะคะ ซึ่งโซนนี้ค่ะเป็นโซน walk-in closet นะคะ จะอยู่ทางด้านหน้าของตัวห้องน้ำด้วย เพราะฉะนั้นเราทำธุระส่วนตัวอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว คุณผู้หญิงอย่างเราๆก็มานั่งแต่งหน้าตรงนี้แต่งตัวแบบนี้ สบายมากๆค่ะ และสำหรับโถงทางเดินชั้น 2 ตรงนี้นะคะ ทางโครงการได้ออกแบบมาไว้เป็นแนวยาวแบบนี้ค่ะทำให้ดูโล่งโปร่งสบายมากๆ และที่สำคัญยังตกแต่งด้วยบานกระจกกว้างๆแบบนี้ทำให้บ้านดูโล่งโปร่งสบายมากๆค่ะ โอ้โฮ ห้องนี้ถือว่า ว้าวมากๆค่ะทุกคนจะบอกว่าเป็นห้องนอนเล็กก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าไม่เล็กเลยเตียงที่ทางโครงการได้จัดวางไว้เป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้เป็นไซส์เล็กนะ ตู้เสื้อผ้าด้านนี้โซนด้านนี้จริงๆเราจะสามารถทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับน้องๆหรือว่าสาวๆก็ได้ค่ะจัดฟังก์ชันไว้ได้แบบครบครันแบบนี้ก็ไม่ได้ทำให้ห้องดูแคบลงเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูห้องสุดท้ายนะคะเราจะมาเจอกับห้องน้ำค่ะที่อยู่ด้านบนชั้น2ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านค่ะทางโครงการได้จัดฟังก์ชันไว้แบบจัดเต็มค่ะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าวและนี่คือห้องนอนห้องสุดท้ายค่ะความพิเศษสำหรับห้องนี้ก็คือเราจะมีระเบียงค่ะเปิดออกไปรับลมชิลๆนะคะซึ่งระเบียงก็จะอยู่โซนทางหน้าบ้านนั่นเองค่ะการตกแต่งของห้องนี้ก็ถือว่าไม่ได้เล็กเช่นกันทางโครงการได้วางเตียงไว้เป็นไซส์5ฟุตแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ไซส์เป็นแบบ6ฟุตหรือว่า king size ก็สามารถวางได้ตกแต่งด้วยโต๊ะทางด้านนี้ตู้เสื้อผ้าทางด้านนี้และยังเหลือพื้นที่ไว้ให้ตกแต่งฟังก์ชันอื่นๆอีกได้เยอะมากๆเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือโครงการ Golden Prive บางแสนหนองมนเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่มีทำเลใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆแต่ก็ยังคงใกล้เมืองเดินทางสะดวกและยังสามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้อีกหลากหลายเส้นทางมากๆค่ะซึ่งจุดเด่นของโครงการนะคะนั่นก็คือแบบบ้านสไตล์นอร์ดิกนั่นเองค่ะที่ทางโครงการได้หยิบยกเอาจุดเด่นของแบบบ้านสไตล์นี้มาปรับแต่งได้แบบลงตัวมากๆเลยค่ะทำให้บ้านดูกว้างสูงโปร่งแล้วก็ใช้งานพื้นที่ภายในบ้านได้แบบเต็มที่มากๆเลยทีเดียวค่ะและยังมีแบบบ้านให้เลือกด้วยกันถึง3รูปแบบจึงสามารถปรับให้เหมาะกับผู้อยู่อาศัยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวและยังไม่หมดนะคะนั่นก็คือพื้นที่ส่วนกลางสวนสีเขียวแบบนี้ค่ะที่ทำให้คุณสามารถออกมาพักผ่อนได้แบบเต็มที่มากๆสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะคะสามารถแวะมาได้เลยค่ะตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 9 โมงไปจนถึง 6 โมงเย็นหรือว่าสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมและโปรโมชั่นต่างๆได้เลยค่ะที่แฟนเพจ Facebook Golden Prive นั่นเองค่ะ